สวัสดีครับพบกับผมเย็นเซมิวสิคนะครับวันนี้ผมจะไปนวดให้ใครบ้างนะครับวันนี้ผมจะไปทำการนวดนะแล้วว่าถ้านวดไม่ถูกใจผมก็จะมีอาวุธให้เขาตีแบบนี้นะครับเดี๋ยวจะไปดูว่าจะวันนี้จะนวดได้กี่คนนะครับไปกันเลย เอาละครับวันนี้ผมจะมานวดให้พ่อนะครับแล้ววันนี้ผมจะไปนวดให้ใครบ้างเรามาดูกันแล้วก็ถ้านวดไม่ถูกใจนะครับหมอนวดคนนี้จะให้อันนี้นะครับตีหัวเลยถ้าไม่ถูกใจนะครับเอามาเริ่มกันเลยถ้าไม่ถูกใจตีนะ โอ้ไม่แข็งเลยครับเนี้ย
ไม่เคยโดไม่เคยบีบเลยอยู่ข้างหลัง
โอ้ เอา เอา เจ็บใช่ไหม อันนี้เครื่องหรือว่าเจ็บจริงๆ อีลูกทรพี โอ้ขาขาเก่งเก่งข้าด้วย
คุย
อะไรพ่อเนี่ย อะไรทำไมเก่งอย่างเงี้ยอย่าเก่งข้าทำไมโอ้ข้าเก่งทำไม โอ้
ไม่ได้เก่งเหมือนนั้น
แล้วเท้า โอ้นี่จะรู้ว่าสำเร็จไม่โดดตีตลอดเลยแตกครับเหงื่อแตก โอ้วันนี้นวดไม่สำเร็จแล้วตีตลอดเลยเนี่ย
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
งออยู่ไหน กินข้าวกินข้าวเหรองอ วันนี้มีบริการนวดฟรีไม่ถูกใจอันนี้ตีได้เลย เร็วเร็วเร็ว เอาไหมเอาเอาอย่ารอ มาครั้งนี้เราก็มานวดให้ช่างใหญ่กันนะครับลุงอ๋อลุงอ่อน ดูสิ ตายแน่ๆเลย
อ้าว
นะครับ
ครับ
วันนี้เราจะ มานวดให้ช่างใหญ่เลยนะครับผม
อ่าช่างใหญ่
<laughs> ถ้าถูกถ้านวดไม่ถูกใจนะตีได้เลยอ่ะโอเคป่ะ
หันละหัน
ไงโทรช่างใหญ่เลย
หันมาทำไง เอานอนไปไหน
งั้นนอนไปเลยนอนไปเลย
นอนทางไหนอะ
นอนไปเลยเนี่ย
นอนทางล่างนอนบน
เนี่ย ลง
แหม คิดไว้อะ
มาเลยเอามาเพิ่มเลย เอานะ
เอาข้างนี้ก่อน
ต้องเลือกทางด้วย
อ้าว
ต้องเลือกทิศทางด้วย
อ้าว
ยังเลยโอ้คำทำไมเนี่ย ดึงคน
ต้องตัดต่อไปเนี่ย
เนื้อแน่นมาก
โอ้ยแน่นดิทั้งย โอ้
เล็งซะนานเสียวทวารจริงเว้ย
เดี๋ยวชอบ
โน้ตเอ็นได้ปะเนี่ย
นะ
โน้ตเอ็นได้ปะ
เอ็นอะไร
เอ็นนำน่องเนี่ย
เอ็นพอ
เอ็นมันตัน
พูดให้มันคือให้มันชัดบอกพูด
ก็โน้ตโน้ตให้มันย้อนไงเอ็นนะ
เอ็นอะไรแล้วก็นึก
เอ็นนำน่องนี่ไง
ถูกใจไหมถูกใจไหม
ใจ
ถูกใจเออถูกใจก็ตีทำไมถูกใจเขาไม่ให้ตี
อ้าวตกก็ใจไง
โอ้กระใจโอ้โหข้านี่ล้างมาไหมเนี่ยขัดเนี่ยทาครีมซะมั่งนะสโลโมชั่นเอ้ยไม่ใช่
ขาเพื่อ
ขาดูดีขึ้นนะแล้วก็จะเอาสาวเอาแม่บ้านนู่นนี่นั่นไม่ดูแลตัวเองจะมีไหม
ของ มี มันมีอยู่แล้วไง เอาเสร็จละ
เดี๋ยวนะพอปิดคลิป
เฮ้ยอะไรวะ น้อยเดียวอะ
เดี๋ยวเราไปดูคนต่อไปครับ อ่านวดให้ป้าแพรนะครับป้าผม ดู บันเทิงแน่วันนี้ โอเคครับนี่นะครับถ้าผมทำไม่ถูกใจนะป้าตีผมได้เลยนี้ โอ้ยกาม เอานะ
อ่ะหนึ่ง
เจ็บเลยเนี่ย อย่างนี้ต้องดัดแขนแล้ว ยังยังไม่ทันได้ออกแรงเลย
เอาไปเอายังเอายัง
เอาแล้ว
เราชอบ
วันนี้จะได้วันนี้จะได้นวดดีไหมเนี่ย นวดแบบนี้ถูกใจไหม จิ้มจิ้ม จิ้มจิ้ม เฮ้ย โอ้
ถูกใจแล้วต้องหัวเราะใช่ไหมโอ้ย
วันนี้นวดไม่ผ่านแล้วดูท่าเนี่ยเดี๋ยวชมคลิปต่อไปครับ เอาละครับวันนี้เราก็มาป่วนบ้านพี่ครับบ้านพี่ชายผมนะ บ้านพี่ทอมนะ ดูสิ บันเทิงเนี่ยวันนี้ เอาละครับ
ว่า
เอาละครับผมวันนี้ก็ป้ามาทดสอบทดลองฝีมือผมนะครับถ้าไม่ถูกใจก็ตีได้เลยนะครับผมเลยนะครับผมเลยนะครับผมโอ้
ก่อนเลย
ไม่ถูกใจซะแล้วลองเลยไหมเอ๊ะ โอเคไหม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 
บาสมันชอบจิ้มคอ
เดี๋ยวหลานนวดให้
กูจะกักรีกว่ามึงอย่าหัวเราะนี่
เส้นไงเส้นอยู่นี่ โอ้นี่ไม่ได้นวดดีแล้วเนี่ยฮะเอาละครับเราก็จบกันเพียงแค่นี้นะครับแล้วก็ถ้าชอบก็ติดตามผมนะครับ ช่องเย็นเซมิวสิกนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วติดตามกันเยอะๆนะครับไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราวันนี้ฝากไปก่อนครับสวัสดีครับ